ลองนึกภาพตามนะคะ เครื่องบินรบ เอฟ สิบหก ของกองทัพอากาศไทยกำลังปฏิบัติการโจมตีเป้าหมายที่ไม่ใช่ค่ายทหาร แต่เป็นคาสิโนแห่งหนึ่ง
อืม
นี่ไม่ใช่ฉากในหนังแอคชั่นเลยนะคะ แต่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา เมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานี่เอง
อืม
วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ความตึงเครียดครั้งล่าสุด ที่มันเอ่อบานปลายจากการปะทะกันเล็กๆ ไปสู่การตอบโต้ทางทหารเต็มรูปแบบเลยภายในเวลาแค่ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง
ใช่ครับ คือข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะครับ เราก็รวบรวมมาจากแหล่งข่าวต่างๆ ที่ผู้ฟังสนใจ เพื่อที่จะพยายามมาปะติดปะต่อภาพให้สมบูรณ์ที่สุดว่าอะไรคือชนวนที่แท้จริง
ค่ะ
แล้วการตัดสินใจในแต่ละชั่วโมงเนี่ย มันผลักให้สถานการณ์เดินไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วจนน่าตกใจได้ยังไง
เป้าหมายของเราวันนี้เลยก็คือเหมือนมาไขปริศนากันนะคะ ว่าอะไรคือจุดเปลี่ยนจริง ๆ ที่ทำให้การกระทบกระทั่งตามแนวชายแดนที่เคยเกิดขึ้นเนี่ย กลายเป็นวิกฤตการณ์ระดับชาติไปได้
ใช่ครับ
เราจะมาไล่เรียงกันดูเลยว่าการตัดสินใจในแต่ละ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันผลักให้ทั้งสองประเทศเข้าใกล้ภาวะสงครามเต็มรูปแบบได้ยังไง เอาละค่ะ เรามาเริ่มแกะรอยเรื่องนี้กันที่จุดเริ่มต้นกันเลย
ครับ
เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า คือต้องเข้าใจก่อนว่าการปะทะกันเล็กๆ น้อยๆ ตามแนวชายแดนมันก็มีอยู่บ้างเป็นปกติ แต่ครั้งนี้มันต่างออกไป
อืม ต่างออกไปมาก
ใช่ค่ะ จากข้อมูลระบุว่าเกิดการยิงปะทะกันหลายจุดก็จริง แต่ว่ามีรายงานว่าฝ่ายกัมพูชาใช้อาวุธหนักยิงเข้ามา แถมยังมีการโจมตีทางอากาศใส่ที่ตั้งทหารไทยในพื้นที่ช่องอาโนมาด้วย
จุดนี้สำคัญมากครับ ปกติแล้วเนี่ยการกระทบกระทั่งกันมันมักจะอยู่ในระดับการใช้อาวุธประจำกาย หรือว่าอาวุธเบา แล้วก็จะมีการประสานงานของผู้บังคับบัญชาระดับพื้นที่เพื่อลดความตึงเครียดได้อย่างรวดเร็วครับ
ค่ะ
แต่การนำอาวุธหนักอย่างปืนใหญ่หรือจรวดเข้ามาใช้ หรือแม้กระทั่งปฏิบัติการทางอากาศขนาดเล็กเนี่ย มันถือเป็นการยกระดับที่ชัดเจนมากในทางทหาร มันไม่ใช่การยิงพลาดหรือว่าเข้าใจผิดอีกต่อไปแล้ว
แล้วการยกระดับครั้งนั้นก็นำไปสู่ผลลัพธ์ที่น่าเศร้า คือทหารไทยเสียชีวิตหนึ่งนาย ซึ่งดูเหมือนว่านี่จะเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ฝ่ายไทยตัดสินใจว่าต้องมีการตอบสนองที่รุนแรงกลับไป
แน่นอนครับ การสูญเสียชีวิตของกำลังพลเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ในสถานการณ์แบบนี้เลย มันเปลี่ยนจากการปะทะทางยุทธวิธี ไปเป็นประเด็นอ่อนไหวระดับชาติทันที
อืม
และพอรวมกับการใช้อาวุธหนักของฝ่ายกัมพูชา มันก็กลายเป็นเหตุผลที่เอ่อสมบูรณ์ในมุมมองของกองทัพไทย ที่จะต้องตอบโต้อย่างเต็มรูปแบบ เพื่อแสดงให้เห็นว่าการกระทำแบบนี้จะมีราคาที่ต้องจ่ายสูง
ซึ่งการตอบโต้ที่ว่าก็นำเรามาสู่เหตุการณ์ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อมา และตรงนี้แหละค่ะที่เรื่องมันพีคขึ้นมาจริง ๆ วันจันทร์ที่ แปด ธันวาคม กองทัพอากาศไทยยืนยันการส่งเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก
ครับ
เข้าโจมตีเป้าหมายทางทหารหลายแห่งในฝั่งกัมพูชา ต้องบอกว่านี่คือการตอบโต้ทางอากาศที่หนักที่สุดในรอบ สิบ กว่าปีเลยนะคะ คือถ้าจะเทียบกันก็ต้องย้อนกลับไปถึงตอนเหตุปะทะใหญ่เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด โน่นเลย
การตัดสินใจใช้กำลังทางอากาศระดับนี้เนี่ยมันบอกอะไรเราได้หลายอย่าง อย่างแรกเลยก็คือฝ่ายไทยประเมินว่า นี่ไม่ใช่แค่การยั่วยุ แต่เป็นภัยคุกคามที่จริงจัง
ค่ะ
อย่างที่สองคือต้องการส่งสัญญาณที่ชัดเจนแล้วก็รุนแรงที่สุดกลับไปทันที ว่าเส้นแบ่งที่ขีดไว้เนี่ยได้ถูกล้ำเข้ามาแล้ว และจะไม่มีการยอมอีกต่อไป
แต่ในบรรดาเป้าหมายทั้งหมดที่ถูกโจมตีนะคะ มันมีอยู่เป้าหมายหนึ่งที่ทำให้ทุกคนต้องขมวดคิ้วเลย นั่นก็คือกาสิโนแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ตรงข้ามชายแดนช่องอาโนมะพอดี คำถามคือทำไมต้องเป็นคาสิโนล่ะคะ มันไปเกี่ยวข้องกับปฏิบัติการทางทหารได้ยังไง
นี่แหละครับ คือจุดที่ข้อมูลจากฝ่ายข่าวกรองของไทยเข้ามามีบทบาทสำคัญมาก คือฝ่ายไทยอ้างว่าอาคารคาสิโนหลังเนี่ยไม่ได้เป็นแค่สถานบันเทิง แต่มันถูกดัดแปลงให้กลายเป็นศูนย์ควบคุมโดรนของกัมพูชาไปแล้ว
เดี๋ยวนะคะ ศูนย์ควบคุมโดรนเหรอคะ
ใช่ครับ ซึ่งโดรนพวกนี้ถูกใช้ในการสอดแนม แล้วก็อาจจะรวมถึงการชี้เป้าโจมตีมายังฝั่งไทยด้วย
เดี๋ยวนะคะ แต่มันก็ยังเป็นคาสิโนในสายตาของคนทั่วไป การทิ้งระเบิดใส่สถานที่แบบนี้ แม้ว่าจะมีเหตุผลทางทหารมารองรับ แต่มันไม่เสี่ยงทางการเมืองแล้วก็ในเวทีระหว่างประเทศหรอคะ คือภาพที่ออกมามันดูไม่ดีเลยนะ
เสี่ยงมากครับ และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งเลย การตัดสินใจโจมตีเป้าหมายนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องการทำลายศักยภาพทางทหาร แต่มันคือการส่งสารที่ทรงพลังมากในสงครามยุคใหม่
อืม
มันเป็นการประกาศว่า เราไม่ได้มองแค่กองกำลังในเครื่องแบบนะ แต่เรามองลึกไปถึงโครงสร้างและทรัพย์สินที่สนับสนุนปฏิบัติการของคุณทั้งหมด นี่คือการเบลอเส้นแบ่งระหว่างเป้าหมายพลเรือน และทหารที่กำลังกลายเป็น บรรทัดฐานใหม่ของความขัดแย้งทั่วโลกมากขึ้นเรื่อยๆ
หมายความว่าถ้ามีข้อมูลที่เชื่อถือได้ว่าอาคารพลเรือน ถูกใช้เพื่อการทหาร มันก็จะกลายเป็นเป้าหมายที่ชอบธรรมทันที ในมุมมองของฝ่ายที่โจมตีแบบนั้นเหรอคะ
ถูกต้องครับ ในมุมมองของกองทัพไทยเนี่ย อาคารนั้นได้เปลี่ยนสถานะจากเป้าหมายพลเรือน กลายเป็นศูนย์บัญชาการทางทหารไปโดยสมบูรณ์แล้ว
อ๋อ
การทำลายศูนย์ควบคุมโดรนก็เท่ากับการตัดแขนตัดขา ตัดระบบประสาทการรบของอีกฝ่าย ซึ่งในสงครามสมัยใหม่ที่มีโดรนเป็นตัวเปลี่ยนเกมเนี่ย มันคือการโจมตีที่จุดยุทธศาสตร์สำคัญ ไม่ใช่การโจมตีแบบสเปะสปะเพื่อแก้แค้น
ค่ะ
และการเลือกเป้าหมายนี้ยังส่งสารไปถึงผู้ที่ให้การสนับสนุนทางการเงินแก่กองทัพกัมพูชาด้วยว่า ทรัพย์สินของพวกเขาก็ไม่ปลอดภัยอีกต่อไป
พอฟังแบบนี้แล้วเข้าใจเลยว่า การตัดสินใจมันซับซ้อนกว่าที่เราเห็นเยอะมากจริงๆ การโจมตีศูนย์ควบคุมโดรนก็ว่าแรงแล้วนะคะ แต่ดูเหมือนว่ากองทัพไทยต้องการส่งสัญญาณที่แรงกว่านั้นอีก เพราะเป้าหมายในวันถัดมา มันพุ่งตรงไปที่ภัยคุกคามที่อันตรายแล้วก็ใกล้ตัวประชาชนมากกว่าเดิม
ใช่เลยครับ ในวันอังคารที่ เก้า ธันวาคม ปฏิบัติการทางอากาศของไทยยังดำเนินต่อไป แต่เป้าหมายที่ถูกระบุออกมาคือ ฐานยิงจรวดของกัมพูชา ซึ่งก็มีคำอธิบายตามมาจากโฆษกกองทัพไทยพลตรีวินัยสุวารีในทันที
ชนแล้วก็บ้านเรือนของประชาชนในจังหวัดอุบลราชธานี การโจมตีก็เลยเป็นการชิงลงมือก่อน เพื่อป้องกันความสูญเสียที่จะเกิดกับพลเรือนไทย แต่ในคำแถลงนั้นมีข้อมูลส่วนหนึ่งที่น่าตกใจหลุดออกมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ และประเด็นนี้อาจจะเป็นส่วนที่น่ากังวลที่สุดในวิกฤตครั้งนี้เลย โฆษกเปิดเผยว่าจากข้อมูลข่าวกรอง พบว่าฝ่ายกัมพูชาไม่ได้แค่ตั้งฐานยิงจรวด แต่ได้ทำการล็อกพิกัดเป้าหมายลึกเข้ามาในดินแดนไทยไว้ล่วงหน้าเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวนะคะ การที่กองทัพออกมาเปิดเผยพิกัดเป้าหมายที่ละเอียดขนาดนี้ มันดูแปลกๆไหมคะ ปกติแล้วข้อมูลข่าวกรองแบบนี้ถือเป็นความลับสุดยอดเลยนะ การจงใจปล่อยข้อมูลนี้ออกมาสู่สาธารณะ มันมีเป้าประสงค์อะไรแฝงอยู่หรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ นี่ไม่ใช่การปล่อยข้อมูลโดยบังเอิญแน่นอน การเปิดเผยข้อมูลระดับนี้มีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ชัดเจนเลย
อืม
อย่างแรกคือการสร้างความชอบธรรมให้กับปฏิบัติการของตัวเองต่อหน้าประชาชนชาวไทย ว่านี่ไม่ใช่การรุกรานนะ แต่เป็นการป้องกันตัวจากภัยคุกคามที่ใกล้จะเกิดขึ้นจริง ๆ และอย่างที่สองซึ่งสำคัญไม่แพ้กัน ก็คือการสื่อสารไปยังประชาคมโลก เพื่อชิงความได้เปรียบในสงครามข้อมูลข่าวสาร
แล้วเป้าหมายที่ว่า ซึ่งทำให้กองทัพไทยต้องยกมาเป็นเหตุผลในการโจมตีคือที่ไหนคะ
เป้าหมายที่ถูกระบุออกมานั้นน่าตกใจมากครับ เพราะมันไม่ใช่แค่ค่ายทหารหรือที่ตั้งตามแนวชายแดน แต่เป็นพื้นที่ใกล้สนามบินบุรีรัมย์และก็โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์
โอ้โห
ซึ่งพื้นที่เหล่านี้อยู่ห่างจากชายแดนเข้ามาถึง สามสิบ กิโลเมตร
โอ้โห สนามบินกับโรงพยาบาลนี่มันคือเป้าหมายพลเรือนที่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายระหว่างประเทศอย่างชัดเจนเลยนะคะ การล็อกเป้าแบบนี้มันเป็นการส่งสัญญาณที่ก้าวร้าวแล้วก็น่ากลัวมาก
ถูกต้องครับ โฆษกกองทัพใช้คำที่แรงมากว่า การกระทำนี้สะท้อนให้เห็นถึงเจตนาที่ชัดเจนในการทำร้ายประชาชนไทย
อืม
และการปล่อยข้อมูลนี้ออกมา ก็เหมือนเป็นการตอกย้ำให้โลกเห็นว่า ฝ่ายไทยถูกบีบให้ต้องชิงลงมือก่อน เพื่อปกป้องพลเรือนของตัวเอง มันเป็นการวางหมากในเกมการเมืองระหว่างประเทศ ไปพร้อมๆ กับปฏิบัติการทางทหารในสนามรบจริงเลยทีเดียว
เข้าใจเลยค่ะ พอสถานการณ์ทางทหารมันเดือดถึงขั้นนี้ แน่นอนว่ามันต้องสะท้อนกลับมาที่ท่าทีทางการเมืองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งเราก็ได้เห็นภาพนั้นชัดเจนมากๆ จากคำแถลงของคุณอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีไทยในขณะนั้น ซึ่งเป็นคำแถลงที่แข็งกร้าวชนิดที่ไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยนัก
ใช่ครับ คำแถลงนั้นอาจจะเรียกได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญในเชิงความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศเลยก็ได้
ประเด็นแรกที่คุณอนุทินย้ำก็คือ ไทยไม่ใช่ฝ่ายเริ่มความขัดแย้ง แต่รัฐบาลจะไม่ยอมให้มีการล่วงละเมิดอธิปไตยของชาติโดยเด็ดขาด อันนี้ก็เป็นท่าทีมาตรฐานที่คาดเดาได้
ครับ เป็นปกติ
แต่ประเด็นที่ตามมานี่สิคะที่น่าจับตามองมาก เขาประกาศอย่างชัดเจนเลยว่าจะไม่เปิดการเจรจากับกัมพูชาอีก
การประกาศไม่เจรจาเป็นท่าทีที่แข็งกร้าวอย่างยิ่งในทางการทูตนะครับ โดยปกติแล้วแม้จะรบกันหนักหน่วงแค่ไหน ช่องทางการสื่อสารหรือการเจรจามักจะถูกเปิดทิ้งไว้เสมอ
อือฮึ
เพื่อเป็นเหมือนวาล์วนิรภัยในการลดความตึงเครียด แต่การประกาศแบบนี้มันเหมือนกับการเดินไปปิดประตูและล็อกกุญแจเลยครับ
ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ จุดที่เด็ดขาดที่สุดคือการฉีกปฏิญญากัวลาลัมเปอร์ทิ้ง ข้อตกลงนี้เพิ่งลงนามกันไอแค่สองเดือนก่อนหน้าเอง ในเดือนตุลาคม
ใช่ครับ เพิ่งจะใหม่ ๆ เลย
แล้วก็เคยถูกมองว่าเป็นความหวังครั้งใหญ่ที่จะยุติความตึงเครียดชายแดนเรื้อรัง แต่คุณอนุทินกลับบอกว่าข้อตกลงนั้นไม่มีความเกี่ยวข้องอีกต่อไปแล้ว
ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพใหญ่นะครับ การกระทำนี้มีความหมายลึกซึ้งมาก มันไม่ใช่แค่การยกเลิกข้อตกลง แต่มันคือการประกาศว่า ความไว้วางใจที่เคยสร้างกันมาเนี่ย มันได้พังทลายลงอย่างสิ้นเชิงแล้ว
ค่ะ
การฉีกข้อตกลงสันติภาพที่หมึกยังไม่ทันจางดี มันสะท้อนว่าความสัมพันธ์ได้ถดถอยลงไปอยู่ในจุดที่เปราะบางอย่างยิ่ง การจะกลับมาสู่โต๊ะเจรจาอีกครั้งในระยะสั้นนี่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
มันเหมือนกับการบอกว่าที่ผ่านมาทั้งหมดถือเป็นโมฆะแล้วเรามาเริ่มต้นกันใหม่ที่จุดติดลบ ซึ่งแน่นอนว่ามันทำให้สถานการณ์โดยรวมดูน่าเป็นห่วงมากขึ้นไปอีก เพราะเมื่อช่องทางการทูตถูกปิดตาย ทางเลือกที่เหลืออยู่มันก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆ
ถูกต้องที่สุดครับ มันคือการผลักความขัดแย้งให้ไปอยู่ในมือของฝ่ายทหารมากขึ้น แล้วก็ลดทอนบทบาทของนักการทูตลง นี่เป็นสภาวะที่มีความเสี่ยงสูงมาก เพราะการตัดสินใจต่างๆ อาจจะขึ้นอยู่กับการประเมินสถานการณ์เฉพาะหน้าในสนามรบ มากกว่าการมองภาพรวมในระยะยาวของชาติ ซึ่งอาจนำไปสู่การคำนวณที่ผิดพลาดได้ง่ายขึ้น
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง ถ้าเราลองถอยกลับมามองภาพรวมทั้งหมดที่คุยกันมานะคะ จะเห็นลำดับเหตุการณ์ที่น่ากลัวมาก คือมันเริ่มต้นจากการปะทะที่รุนแรงผิดปกติจนมีผู้เสียชีวิต
ครับ
นำไปสู่การตอบโต้ทางอากาศครั้งใหญ่ของไทย โดยมีเป้าหมายที่เบลอเส้นแบ่งระหว่างพลเรือนกับทหารอย่างคาสิโน ตามมาด้วยการชิงโจมตีฐานจรวดที่ถูกอ้างว่าล็อกเป้าหมายพลเรือนในไทยไว้
อืม
แล้วก็ปิดท้ายด้วยการทุบโต๊ะทางการเมืองจากฝั่งรัฐบาลไทย ที่ปฏิเสธการเจรจาแล้วก็ฉีกข้อตกลงสันติภาพทิ้งไป ทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วก็บานปลายอย่างรวดเร็วภายในเวลาไม่ถึง หนึ่ง สัปดาห์เลย
ใช่ครับ ภาพรวมคือสถานการณ์ที่ทั้งสองฝ่ายต่างถอยไม่ได้ และเลือกใช้มาตรการทางทหารและการเมืองที่แข็งกร้าวเข้าหากัน มันเหมือนรถสองคันที่วิ่งเข้าหากันด้วยความเร็วสูง โดยไม่มีใครยอมหักหลบ
ค่ะ
ซึ่งมันก็นำเราไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดครับ
นั่นคืออะไรคะ
เมื่อการตอบโต้ทางทหารกลายเป็นภาษาหลักที่ทั้งสองฝ่ายใช้สื่อสารกัน และประตูสู่การเจรจาทางการทูตก็ถูกปิดตาย คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วทางลงหรือ off ramp ของวิกฤตการณ์ครั้งนี้อยู่ตรงไหน
อืม
อะไรคือปัจจัยที่อาจจะสามารถลดความตึงเครียดนี้ได้ในอนาคต หรือว่านี่คือสัญญาณของความขัดแย้งที่ยืดเยื้อ รูปแบบใหม่ในภูมิภาคที่เราอาจจะต้องอยู่กับมันไปอีกนาน